แจ้งข่าวดีคุณพ่อคุณแม่ในกลุ่มผู้สูงอายุทุกคนทั่วประเทศนะคะสำหรับขั้นตอนในการรับเงิน 3,000 บาทในการช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ยากลำบาก ยากจนนะคะ แล้วก็เป็นผู้สูงอายุที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะ ในส่วนของการรับเงินช่วยเหลือในครั้งนี้จะเป็นการให้ความช่วยเหลือครั้งละ 3,000 บาทนะคะ 1 ปีไม่เกิน 3 ครั้งค่ะ ส่วนรายละเอียดเงื่อนไขหลักเกณฑ์ในการรับสิทธิ์เป็นแบบไหนอย่างไร ผู้สูงอายุฟังด่วนเลยค่ะ ใครบ้างที่จะเข้ารับสิทธิ์ในส่วนของเงื่อนไขตรงนี้ ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารผ่านทางช่องเลย หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะ วันนี้ก็แจ้งข่าวดีนะคะ ล่าสุดเพจสำนักประชาสัมพันธ์เขต 7 ค่ะ ของกรมประชาสัมพันธ์ก็มีการรายงานนะคะ ในส่วนของการให้ความช่วยเหลือกลุ่มผู้สูงอายุที่ลำบาก เป็นผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย ทุกข์ยากเดือดร้อน ขาดผู้ดูแลนะคะ ซึ่งเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมา ก็ได้มีการเผยแพร่นะคะว่าผู้สูงอายุในกลุ่มนี้เข้าหลักเกณฑ์เงื่อนไขนี้สามารถทำเรื่องขอรับเงินช่วยเหลือได้ โดยเป็นเงินช่วยเหลือจากภาครัฐนะคะ สิทธิ์ได้ครั้งละไม่เกิน 3,000 บาท และสูงสุดปีละ 3 ครั้งค่ะ ทั้งนี้นะคะ หลักเกณฑ์ในการให้ความช่วยเหลือสำหรับผู้สูงอายุที่ยากลำบากก็คือ ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยเข้าหลักเกณฑ์นะคะ สามารถติดต่อได้ที่ทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพม.ทุกจังหวัดในพื้นที่ หรือว่าอบต.เทศบาล หรือว่าส่วนราชการในท้องที่พื้นที่ของท่านได้นะคะ แล้วก็ผู้สูงอายุจะไปแจ้งเรื่องการลงทะเบียนเองก็ได้ หรือว่าประชาชนที่พบเห็นก็สามารถแจ้งเรื่องให้ได้นะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะมีการรับเรื่องไว้ก่อน ก่อนที่จะมีการรวบรวมข้อมูลส่งให้ทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.จะมีการลงพื้นที่ในการเก็บข้อมูล ในการตรวจสอบว่าเข้าหลักเกณฑ์เงื่อนไข ถ้าหากผ่านก็จะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือครั้งละไม่เกิน 3,000 บาท หรือมอบเป็นสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นในชีวิตประจำวันได้ 1 ปีสามารถช่วยเหลือได้ 3 ครั้งค่ะ คุณผู้ชมใครสนใจก็สามารถติดตามได้ตามนี้เลยนะคะ ก็ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 7 และพม.ทั่วประเทศด้วยค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ สวัสดีค่ะ